Casio Edifice ระบบพลังแสงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าขายดีอันดับต้นๆของร้านที่เป็นกลุ่มพลังแสงเลยนะครับผม โดยเฉพาะสีนี้มันจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ตัวสีนี้สีขายดีสุดนะครับรองจะมาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม สีตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับผม พอดีคุณลูกค้าเก่าครับที่ตรังจะสั่งจะให้ คนพิเศษนะครับผมแกสั่งบ่อยมากครับเป็นลูกค้าประจำเลยครับ ก็กำลังจะแพ็คของให้พี่เขานะก็เลยขออนุญาตถ่ายวิดีโอให้ดูตัวจริงนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับ มันเหมาะสำหรับคนข้อมือกลางๆค่อนไปทางใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเรือนมันออกหนาๆคือจริงๆมันก็ไม่ได้หนามากแต่มันดูปึ๊กๆไงพอมาดูปึ๊กๆคือตรงหัวสายเนี่ยมันดูปึ๊กๆมันทำให้เวลาใส่แล้วมันดูรับกับคนข้อมือใหญ่นะครับแนะนำถ้าคนข้อมือใหญ่ๆนิดนึงมีเนื้อเนี่ยใส่ตระกูลนี้จะสวยนะครับมีระบบ กระจับเวลาได้เป็นระบบพลังแสงถึงไม่โดนแสงก็ยังทำงานปกติบอกระดับพลังงานได้กันน้ำลุยๆได้อีก100 เมตรเหลือๆครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของแท้รับประกันศูนย์ CMG นะครับจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้ายังไงก็ขอขอบคุณพี่จากจังหวัดตรังมากนะครับซื้อบ่อยมากเลยเป็นลูกค้าเก่าเรานะครับจากสยามนาฬิกาปิ่นเกล้าสวัสดีครับ